พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระราชดำริว่าพระธรรมเทศนาเรื่องสัมมาทิฏฐิตามพระเถราธิบายของท่านพระสารีบุตรเถระซึ่งเป็นพระนิพนธ์ในสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณสังวรนอกจากจะแสดงข้อธรรมะสำคัญสำคัญอันเป็นแก่นคำสอนของพระพุทธศาสนาแล้วยังได้อธิบายถ่ายทอดเพิ่มเติมให้พอเหมาะพอดีแก่ความรู้ความคิดของคนในยุคปัจจุบันให้เข้าใจได้โดยสะดวกและแจ่มแจ้งจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้รวบรวมพิมพ์เป็นหนังสือสัมมาทิฏฐิโดยทรงพระราชอุตสาหะตรวจทานต้นฉบับด้วยพระองค์เอง
สิ่งที่ดีมองดูเข้าใจ ที่ถูกนั้นให้เรายึดไว้ แบ่งแยกดีและแล้ว ไม่จำเป็นหลงตามโลกที่เพี้ยนไป สิ่งบิดเบือนเข้าใจเสียไหม อย่าลังเลหมดความเลื่อมใส อยู่ในทางที่ดี ตามหลักคำสอนสัมมาทิฏฐิ
สัมมาทิฏฐิ ทะลุมิติมายา ตอนที่ 31 มิจฉาทิฏฐิ ตอนที่ 1
เฮ้ยทุกคนหายไปไหนกันหมดหรือว่าข้ามาเรียนผิดวัน ไม่นี่วันนี้ไม่ใช่วันหยุดแล้วทุกคนหายไปไหน เจ้าปันของข้าก็หายไปด้วยหายไปได้ยังไงใครลักพาตัวไปมนุษย์ต่างดาวอีกแล้วหรอไม่
สมซาเบาๆหน่อยเดี๋ยวครูด้วงก็ดุเอาหรอก
นั่นสิไหนว่าจะเลิกเพ้อเจ้อแล้วไง เพื่อนเจ้าก็หายไปทั้งคนไม่เดือดร้อนเลยเหรอเจ้าปันหายเจ้าปันหายเจ้าปันหายข้าทนไม่ได้นะไม่ เจ้าปันหายไปไหน ไม่เอานะ
เออจริงด้วยเจ้าปันหายไปไหน
ใครอะ
ใครเนี่ย
มาใหม่เหรอ
โอ้ ดูดีเป็นบ้าเลย
นั่นสิ
ข้าเข้าไปคุยได้ไหมเนี่ย
อยากขอถ่ายรูปด้วยจังเลย
ไอดอลจริงๆนะ
เหมือนไอดอลเลยอะ
ใช่ใช่คนเลยนางฟ้าเนี่ย
เท่สุดๆไปเลย
จังเลย
เฮ้ย
ต้องถ่ายรูป
ไหนดูใครกันหนอขอดูบ้างสิโอ๊ยโอ๊ย
แว่นเก่าก็ทิ้งไป ต้องอัน
แว่นค้าแว่นค้าหายไปไหนข้ามองไม่เห็น
อ้าว เรียบร้อย
ขอบใจนะ โอ้โห นี่คนหรือนางฟ้ากันเนี่ยข้าเจอแล้วรักแรกพบของข้า น่ารักที่สุดเลย
เจ้าปัน
เอ้ยโอ้ยอยู่ๆก็โผล่มาตกใจหมดเลย
มัวแต่ยืนเหม่อเพ้อเจ้ออยู่นะสิเลยไม่เห็นพวกเราแล้วนี่แว่นอะไรของเจ้าเนี่ย
เพื่อนใหม่ให้ข้ามานะน่ารักเนอะ
โปรยเสน่ห์สักหน่อย
โอ้โห โดนใจชุดๆเอ้ยน่ารัก ไม่ไหวแล้ว
เอ้ยเจ้าปันเจ้าปันมันอะไรตื่นตื่น
โอ้ยเจ็บเหลือเกิน
สมแซะเป็นอะไรนะ
ขาอกหัก
ข้าชื่อมิจฉาจังเพิ่งเข้ามาเรียนวันแรกยินดีที่ได้รู้จักทุกคนนะ ชื่อน่ารักจังเลย
ยินดีที่ได้รู้จักนะ
อยากถ่ายรูปกับ
ข้าชื่อตาน้อยรู้ทุกอย่างในโรงเรียนนี้มีอะไรปรึกษาได้เลยนะมิจฉาจัง ว่าไงว่าไง
เฮ้ยเจ้าปัน
ปิ๊งปิ๊ง
มิจฉาจังไปด้วยไปด้วยจะไปไหนหรอ
เฮ้ยน่ารัก
ข้าว่ามิจฉาจังนี่มีอะไรแปลกๆน่าสงสัยอยู่นะ
แปลกยังไงหรอข้าไม่เห็นรู้สึกเลย
ไม่รู้สิแต่ข้ารู้สึกว่าการมาของมิจฉาจังจะทำให้เกิดเรื่องน่ากลัวบางอย่าง
ไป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 ด้วยกันนะไปด้วยกัน
ไปด้วยไปด้วยเดี๋ยวเรานำทางเอง
หลายวันต่อมา
ฮะเจ้าว่าไงนะมิจฉาจังจะให้ข้าหนีออกจากโรงเรียนเหรอโอ้
เบาๆหน่อยสิเดี๋ยวใครก็ได้ยินเข้าหรอก
ขอโทษขอโทษ ก็ข้าตกใจนี่นะไม่เคยมีใครมาชวนข้าเลยมีแต่ข้าชวนคนอื่น
<laughs> ก็เพราะทุกคนกลัวคิดว่าหนีเรียนเป็นสิ่งไม่ดีนะสิ
มันก็ไม่ดีจริงๆนี่นาเพราะข้าสัญญากับคุณครูไว้แล้วว่าจะไม่หนีเรียน
ดีหรือไม่ดีเจ้าเป็นคนตัดสินเองไม่ใช่คนอื่นสักหน่อยหนีเรียนไปทำอะไรสนุกๆที่อยากทำดีจะตายหนีเรียนแล้วครูจับไม่ได้จะเรียกว่าไม่ดีได้ยังไงไม่มีใครเห็นสักหน่อยทำตามใจตัวเองเถอะตาน้อยนี่มันชีวิตของเจ้านะ
เจ้าพูดทุกอย่างตรงกับความคิดข้าเลยข้ารู้สึกมาตลอดว่าที่นี่ไม่เหมาะกับข้า ข้าไม่ชอบถูกบังคับข้าอยากทำตามใจตัวเอง
ต้องแบบนี้สิเพื่อนข้า ข้าจะพาเจ้าออกไปจากโรงเรียนน่าเบื่อน่าเบื่อนี่เอง
ฮ่าจริงนะ
แน่นอนไว้ใจข้าได้เลยเที่ยงนี้เจอกัน
ตาน้อยรีบไปทำรายงานได้แล้วเดี๋ยวส่งงานไม่ทันหรอก
รู้แล้วรู้แล้วเฮ้ยน่าเบื่อชะมัด
วันนี้ตั้งใจเรียนหรือเปล่า แล้วนี่ทำไมไม่อยู่ในห้องเรียนอย่าให้รู้ว่าโดดเรียนอีกนะ
โอ๊ยรู้แล้วแม่ ข้าออกมาเข้าห้องน้ำเฉยๆนะแค่นี้นะแม่
ไม่มีใครเห็น
แผนการของเจ้าดำเนินการไปถึงไหนแล้ว
ทุกอย่างกำลังเป็นไปตามแผนเจ้าค่ะ ข้าเป่าหูเจ้าเด็กตะนอยแล้ว เหลือก็แต่เจ้าพวกศิลา
<laughs> ดี รีบจัดการพวกมันซะ อย่าให้มาขวางแผนการของพวกเราได้อีก
ไว้ใจข้าได้เลยนายท่าน
เอาเงียบๆกันหน่อยเงียบๆกันหน่อย
โอ้ยยังอยากเล่นเกมอยู่เลยอ่ะ
ได้เวลาเรียนแล้วนะเด็กๆ เอาล่ะใกล้จะปิด
ครูทัก
เงียบก่อนเงียบ
เทอมแล้ว ทุกคนวางแผนจะทำความดีอะไรกันบ้างจ๊ะ
นายน่าจะช่วยเก็บขยะในหมู่บ้านค่ะ
น้อยหน่องจะช่วยพ่อแม่ทำงานบ้านครับ ดีมากจ้าทั้งการช่วยเก็บขยะและช่วยพ่อแม่ทำงานบ้าน เป็นการทำดีทั้งคู่ ทุกคนอย่าลืมหมั่นทำดีกันเยอะๆนะ อย่าไปทำชั่ว ให้ตัวเองและให้ใครเดือดร้อนนะ
ดีชั่วอะไรกันไม่มีสักหน่อยไร้สาระ
นั่นสิข้าก็แกล้งสัตว์ประจำไม่เห็นมีสัตว์ตัวไหนมันโมโหข้าเลย
เอาล่ะพักเที่ยงได้
ได้โอกาส
มิจฉาจังจะไปไหนข้าไปด้วยสิ
ไม่ได้นะเจ้าปันต้องอยู่กับข้า
รอข้าด้วยมิจฉาจัง
เจ้าปันใจร้าย
เป็นเอามากแล้วเจ้าปันแบบนี้ภารกิจจะเสร็จได้ยังไงเนี่ยโอ้ย
ไปไหนอะไปไหน
นั่นสินั่นสิ
มิจฉาจังเจ้าบอกว่าจะพาหนีออกจากโรงเรียนไม่ใช่เหรอแล้วมาตรงนี้ทำไม
เราจะหนีออกจากที่นี่กันตรงนี้ไงล่ะ
ฮะตรงนี้เนี่ยนะไม่เห็นมีทางออกไปไหนเลยมีแต่สวนหิน
เอ๊ะหนีไปไหนกันเหรอหนีเรียนไม่ดีนะ
ดีสิเชื่อข้าข้าจะพาไปดูอะไรใหม่ๆที่หาไม่ได้ในโรงเรียนตามมาสิ นี่ไง
โห มีทางลับซ่อนอยู่ด้วย
อ้าวมิจฉาจังรอข้าด้วยสิ
มิจฉาจังจะพาตะหน่อยและเจ้าปั่นไปที่ไหนกันแน่โปรดติดตามในตอนต่อไป
คำธรรมคำไทย ศิลาข้ามีคำถามให้เจ้าตอบ
ว่ามาเลยเจ้าปัน
ข้อไหนมีความหมายตรงข้ามกับมิจฉาทิฏฐิข้อ1อเหตุกะทิฏฐิข้อ2สัมมาทิฏฐิ
ก็ต้องข้อ2สัมมาทิฏฐินะสิ
เย้ยเจ้ารู้ได้ไงเนี่ยศิลา
เอาข้าก็เรียนมาเหมือนกันนี้มิจฉาทิฏฐิแปลว่าความเห็นผิดหรือความเห็นที่เพิ่มกิเลสตรงข้ามกับสัมมาทิฏฐิแปลว่าความเห็นถูกหรือความเห็นที่ทำให้กิเลสดับไป ถ้าเรามีสัมมาทิฏฐิแล้วก็ ความเห็นผิดไม่มีทางเกิดขึ้นแน่
สุดยอด สมและที่ท่านอาจารย์เห็นแวว <laughs> แล้วพบกันใหม่ตอนหน้ากับคำธรรมคำไทย
แล้วพบกันใหม่ตอนหน้ากับคำธรรมคำไทย
ในตอนต่อไปตะนอยกับเจ้าปัน สนุกสุดเหวี่ยงอยู่ในเมืองมิจฉามหาสนุก แบบนี้จะลืมโรงเรียนหรือเปล่าเนี่ย เรื่องราวจะเป็นยังไง อย่าลืมติดตามกันนะครับ